คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งธีระเจตสำราญพงศ์อภิชยาเจริญฤทธิ์วัฒนา จิรเมธพฤกษวรรณ พิมพ์ชนกสงวนศักดิ์ วรันทรภูลสวัสดิ์ อภินันท์โลสุวรรณ สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองธนายุทธบรรพนึก วิภาดาภูประสิทธิ์ กนกพรบุญทอง ศึกสิทธิ์สุวิทยสิริ ปานวาดสงวนตระกูล ธนาวดีศรีสุขเจริญยิ่ง วาสินีทรัพย์เกิด โยธกาธีระเผ่าพงศ์ณัฐยาเสกสิริ จิรโชติแก้วอาสา ชรินรัตน์สินแสง สุรัตน์กรจักร สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตกรกมลกมลเลิศ จิตสุภาเลิศวิไล นิชาพัฒน์อินทราทิพย์ นิชารีวัฒนาอุดมชัย ธนัชชาบุญเอก ทนายมหาแก้ว นันทิยาสายรื่น ประพังกรสิทธิสาร ปรเมศขวัญตา ปริยาพรวันกระจ่าง ปรียดาคูณสมบัติกุล พลอยชินรัตน์เรียงพวา พีระดลธานขันธ์ รัชตะวิชาชัย ระมิตาเกษมทรัพย์ ลักษิกาธาเนศ วัชรพงศ์ตรีสัตยสกุล วัชราแอบผักแว่น วิทยวัฒน์โคตรบุรี วัยสุธาสัตกุล สักกรินขุยหนองบัว สุรชัดอินทรักษ์ อติชาติโนวะ อมรินทุมา การออกแบบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปันทิตามัชมนทน สลินพนาลิกุล วิภาดาภูลสวัสดิ์ พจน์ปรีชากุล การออกแบบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ภารดียองทอง ปณิสุตาเบ้าหล่อเพชร ละลิดาตันกำเนิดไทย ลักษิกากิ่งแก้ว รุ่งฟ้าประคำมิน รัชวันวิจิตรพันธ์ พิษณีจันมูล สุวิชาดาโสดาคำแสน ออนอุมาศรีลาโคตร กฤษณะชัยศรี ภัทรชลพันธ์ผลเรือง ชลันดานามโยธา สุพิศรานนท์คำจันทร์ อธิตยาอภินิเวศ นรรัตน์หนูชนะภัย ธนนิพัฒน์ทัศนัยเทียรกุล สุภาพิษทองปัน ทิตยาจุธาภาส การออกแบบบัณฑิต กัญญารัตน์พาต่อ กันพบแย้มกระโทก จิระเดชเชื้อผู้ดี จิรารัตน์สุธามาศ จุธาทิพย์ศรีบาง ชนิษฐาสุขประเสริฐ ธนวันแสงสี ทิติยาโสไกศรี นงนุชเสนาวัง นภัสกรเหล็กแท้ บุญสิตาพรหมชัย บุษยารัตน์คำพิทักษ์ ปริวัติพันคำ ปรียาพรสิมณี ปันธารีนันทสิริพล ปิยวัฒน์นันทิสิงห์ พลธกรเฉลยจันยา พฤกษ์สุวรรณกร พิชยะเพชรเสถียร พานุวัฒน์ศรีเมือง ภารดีขาขันมาลี ภูวดลสันโดษ วนสนันท์อันตรี สริงคารบุญญาพัฒนาพงศ์ ศิรพัฒน์สอนสุวรรณศรี สมฤทัยกาบแก้ว สุวิจักรกมลศรีวิสาร อภิโชคชัยจรูนคณารักษ์ อภิสิทธิ์ศรีชัยวาน